You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. No, you just reset each time I meet.
จบเอ จบแบบโหดๆเลยแล้วกัน เอาดิปืนเล่นเรื่อยๆอ่ะ จะจับความชินไม่ได้ตอนเนี้ย เฮ้ย
ยาวเข้า สวยครับ
เป็นกำลังใจอ่ะ แล้วน้องชาย อย่า
อ๋อผมดู
เอาดีครับ
มาครับ
มุมมองเราอะเห็น
Sniper.
ใจเย็นๆ อุดไว้ เรียบร้อยเก็บให้หมดแล้ว มีปะ อ้าว ปาระเบิดโดนเฉย เอา <laughs> โคตรท้าทายอ่ะ เอาดิ หลังมา อยู่ขวามืออีกตัวหนึ่ง โอเค ลูกซองแม่ง MVP จัดตอนเนี้ย
You're not gonna win, we'll be here together, fighting in this judgment hall forever. No, you just reset each time I meet.